สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์ต่อนะครับ เป็นโจทย์ข้อ 2.1 นะครับ ข้อ 2.1 โจทย์ก็มีอยู่ว่าให้เราทำจำนวนนี้นะครับจำนวนนี้นะ ทั้งก้อนนี้เลยเนี่ย ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย แล้วก็เลขชี้กำลังเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้นะจำนวนนี้นะ เราก็แบ่งกลุ่มก่อนนะฐานมี 2 แบบก็คือฐานตัวแปร x กับตัวแปร y แล้วก็แบ่งกลุ่มก่อนนะเป็น x กำลัง2หารด้วย x กำลัง4นะคูณด้วย y กำลังลบ3หารด้วย y กำลัง2อันนี้ก็แบ่งกลุ่มออกมาก่อน จากนั้นเราก็ทำทีละกลุ่มนะ กลุ่ม x กำลัง2หารด้วย x กำลัง4ก็จะเป็น 1 ส่วน x กำลัง4ลบ2นะครับ y กำลังลบ3หารด้วย y กำลัง2ก็เป็น 1 ส่วน y กำลัง2ลบลบ3นะลบเจอลบเป็นบวกนี่ก็เอามาบวกกันก็จะเป็น 5 ตัวนี้ โอเคนะ ส่วน4ลบ2ก็เป็น 2 ตัวนี้ โอเคป่ะ ก็จะเป็น 1 ส่วน x กำลัง2คูณด้วย 1 ส่วน y กำลัง5ก็จะได้ 1 ส่วน x กำลัง2 y กำลัง5นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบ จบแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ